อัปเกรดความสะอาด เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ห้องน้ำด้วยฝารองนั่งอัตโนมัติ TOTO Washlet เพราะเชื้อโรคและแบคทีเรียเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และการชำระล้างด้วยสายฉีด อาจทำให้น้ำซึมออกนอกขอบโถ เสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุกับคนในครอบครัว เปลี่ยนมาใช้ Washlet จากแบรนด์ TOTO ชำระล้างด้วยก้านฉีดที่คิดมาแล้วว่าให้เอียง 73 องศา เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากการชำระล้างตกลงมาโดนก้านฉีด และยังชำระล้างตัวเองทั้งก่อนและหลังการใช้งาน ด้วยระบบการชำระล้าง4แบบ 6 ฟังก์ชันทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะสะอาดทุกครั้งที่ชำระล้าง และยังทำความสะอาดตัวเองทุกครั้งหลังการใช้งานด้วย e-water Plus เลือกฝารองนั่ง Washlet พร้อมสุขภัณฑ์จากแบรนด์ TOTO คุณจะได้รับนวัตกรรมความสะอาดที่เรียกว่า Clean Synergy อย่างเต็มรูปแบบ และ TOTO ยังการันตีด้วยยอดขายมากกว่า 60 ล้านชิ้นทั่วโลก เปลี่ยนจากสายฉีดมาเป็นฝารองนั่ง Washlet พร้อมโถสุขภัณฑ์จากแบรนด์ TOTO นะครับ TOTO ผู้นำด้านสุขภัณฑ์อันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น สอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติม และรับโปรโมชั่นอีกมากมายได้ที่โชว์รูม TOTO SCG Home บุญถาวรนครสวรรค์ ขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรม TOTO Creator Contest 2025 ชิงรางวัลมูลค่ามากกว่า 80,000 บาท สแกน QR Code นัดวันเวลาถ่ายทำได้ที่โชว์รูม TOTO SCG Home บุญถาวรนครสวรรค์แล้วเจอกันนะคะ